มาอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมนะครับสำหรับเพื่อนสนิทอย่างสาวกุ๊บกิ๊บล่าสุดเนี่ยอวยพรวันเกิดเพื่อนรักสาวดิวอริสรา ปีนี้เขาบอกว่ารูปที่สาวกุ๊บกิ๊บอวยพรเนี่ยพีคสุดๆเลยทีเดียวนะครับ
นี่ไง เออ
โพสต์อวยพรวันเกิดเพื่อนนะครับสำหรับกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดเพื่อนรักอย่างคุณดิวอริสรานะครับเหมือนเช่นเดิมทุกปี
ค่ะ
แต่ปีนี้มีลูกสาวสองคนน้องเป่าเปาแล้วก็น้องเป่าเป้นะครับที่มาอัดคลิปน่ารักน่ารักร้องเพลงวันเกิดให้น้าดิวด้วย
ค่ะ
และที่พีคไปกว่านั้นคุณผู้ชมนะครับกุ๊บกิ๊บเนี่ยได้โพสต์ มีรูปกุ๊บกิ๊บแล้วก็น้องดิวนะครับสมัยอายุ 14-15 ตอนที่ถ่ายโฆษณาด้วยกันตัวแรก
ค่ะ อืม
ในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าความใสความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยน่ารักขนาดเจ้า และก็ที่สำคัญเลยนะครับกุ๊บกิ๊บเนี่ยก็ได้เขียนแคปชั่นนะครับอวยพรวันเกิดนะครับ
อืม
จะยังคงเป็นคนสุดท้ายที่อวยพรวันเกิดเพื่อนเสมอในทุกๆปี แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษหน่อย เพราะวันเกิดปีนี้เป็นก้าวพิเศษสำหรับเพื่อนรัก ในหลายๆ บทบาทและหน้าที่ ทั้งการที่จะได้เป็นภรรยา เป็นแม่คน เป็นดิวในเวอร์ชั่นที่เติบโตขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ภูมิใจเพื่อนมากเกือบ 20 ปีที่รู้จักกันมา ปีนี้เป็นปีที่อยากเฝ้ารอคอยดูการเจริญเติบโต และอยากจะเดินจับมือเคียงข้างเพื่อน
อืม
มากกว่าปีไหนๆที่สุด
โอ้โห
รักมึงเสมอดิวยิ้มเยอะๆนะเพื่อน อันนี้ก็คือข้อความจากคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับอวยพรให้เพื่อนรักอย่างคุณดิวอริสรานะครับ
โอ้โห
แล้วก็ปรอรูปสมัย
ค่ะ
14-15 ถ่ายโฆษณาตัวแรกด้วยกัน
โอ้โห
ตอนนั้นค่าตัวคนละไม่กี่พัน อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้มาไกลมากนะ
โอ้
แล้วก็หัวเราะ ปีนี้สำคัญมาก รูปนี้จึ้งมากแฮชแท็กอย่าด่ากูเลยนะ แล้วก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของทั้งคู่นะครับ เข้าไปอวยพรวันเกิดคุณดิวอริสรานะครับ ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ด้วยคุณผู้ชมนะครับก็บอกแล้วว่ามิตรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
โอ้โห
ยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ มิตรภาพมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเหมือนอย่างคู่นี้
อืม โอ้โห เขาเป็นเพื่อนกันมายาวนานกันนะคุณ
ก็แบบใสๆแบบเฟรชชี่ก็อายุประมาณ
ใสๆเลยอะตอนนั้นอะ เออ
14-15
โอ้โหเขาเข้าวงการกันเร็วตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะ
เขาบอกแล้วว่ารูปที่พีคมากที่สุดในการอวยพรก็คือปีนี้เป็นรูปที่ว่าย้อนวัยตั้งแต่เข้าวงการแรก
ค่ะ
ๆ เลยถ่ายโฆษณาตัวแรกด้วยกันก็คือวัย 14-15 อ่ะรายการของเราก็
โอ้โห น่ารักน่ารัก ค่ะ
อวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับคุณดิวอริสราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของเพื่อนที่มีต่อเพื่อน แล้วก็สำคัญเลยเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆนะครับ
จริง ดีต่อใจ เออ นะคะ โมเมนต์นี้ไม่รู้จะดีต่อใจหรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจะขุดรูปเธอมาบ้างอวยพรเอารูปนั้นเลยที่แบบสมัยแบบอยู่มัธยมอ่ะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวพัก ขอให้พักผ่อน ขอให้พักผ่อนก่อน
<laughs> ฉันเคยเห็นเธอลงอยู่
<laughs> มีปฐมด้วยนะ
<laughs>
โอ้ยนะคะ คือมันก็เป็นอะไรสดใสตามวัยน่ารักไงนะคะ ตามวัยตามธรรมชาตินะคะสำหรับหนูนะ ตามธรรมชาติอยู่ป่าอยู่เขาลำเนาไพรก็ว่าไปเนี่ย